ครับ ก้อยบักม่วงครับมื้อนี้ อยากกินก้อยบักม่วง แรกเราก็ใส่ผงนัวก่อนเลย แล้วน้ำตาล กุ้งนำครับ ขาดบ่ได้ หอม ปลาแดกครับปลาแดกปลาแดก โอ้ยกลิ่นอย่างหอมเลย หอมปลาแดก มาครับกินก้อยบักม่วงมื้อนี้ครับ แซ่บๆนำกันครับมื้อนี้ อยากกินก้อยบักม่วง ลืมเปิดต่อมรับรส เปิดต่อมจักหน่อยนะ ได้แล้ว เปิดต่อมเรียบร้อยแล้ว มาครับ ขาดบ่ได้ครับ บอระเพ็ดกินกับอะไรก็อร่อย <coughs> กับบักม่วง เอาแกนมันออก